สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับรายการของโคตรดีครับผม ก็ขอโทษที่ห่างหายกันไม่นานหายไปเป็นเดือนกว่า ขออภัยนะครับขออภัยคลิปก่อนหน้านั้นเคยพูดไปแล้วเนาะว่าเฮ้ยจะกลับมาทำแล้วนะขออภัยที่ทำไม่ได้ตามคำพูดขอโทษจริงอย่างที่บอกไปในช่วงคลิปนั้นๆเนาะว่าผมมีปัญหากับช่วง thesis อยู่นะครับงาน thesis มัน ตึงมือโคตรๆนะครับมันไม่ได้เหนื่อยตอนแรกว่าผมคิดว่ามันเหนื่อยแค่ร่างกายเว้ย แต่แม่งเหนื่อยใจด้วยนะครับคือผมพยายามทำงาน thesis ให้มันสนุกแล้วนะแต่มันเจอปัญหานู่นนี่นั่นเจอการวิจารณ์เจอนู่นเจอนี่แล้วแบบมันไม่ได้เหนื่อยแค่ร่างกายอ่ะมันเข้าใจใช่ไหมแบบว่ามันผมว่าใครที่อยู่มหาลัยคงรู้ว่าเหนื่อยกายมันส่วนหนึ่งเลยเว้ยแต่แบบเหนื่อยใจเหนื่อยแบบเหนื่อยจิตใจนี่มันคือที่สุดแล้วของมหาลัยอ่ะนั่นแหละนะครับมันก็เลยทำให้แบบว่าผมไม่ไหวจริงๆทำคลิปออกมามันส่งๆแน่นอนอะไรพวกนี้มันเราไม่เต็มที่กับมันอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ไหวซึ่งผมก็เลยว่าเอองั้นเราโฟกัสตรงนี้ก่อนยอมเหนื่อยตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับกับ thesis อาจจะยังไม่จบดีแต่เหลือแค่เศษย่อยที่มันไม่หนักหน่วงตัวผมแล้วนั่นแหละอย่างที่บอกไปสำหรับ thesis ตอนนี้ก็คือเคลียร์แล้วนะครับ ซึ่งดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยนอกจากมารีวิวแล้วเราก็มีเรื่องที่จะมาพูดถึงกันนะครับพูดถึงการปรับแปลงของช่องนะครับปรับแปลงช่องปรับปรุงนู่นนี่นั่นในตอนนี้เนาะเอาละอย่างแรกเลยนะครับขอพูดให้เข้าใจง่ายๆก่อนหลักๆเนี่ยตอนนี้อย่างที่เกริ่นไปคือผมจบ thesis แล้วก็คือกำลังจะจบมหาลัยแล้วนะครับแต่ตอนนี้ที่กำลังจะจบเนี่ยหลักๆเนี่ยผมก็ได้คุยกับทางบ้านแล้วนะครับว่า ผมอยากจะลองหาตัวตนตัวเองแล้วก็พยายามลองฝึกฝนตัวเองในด้านอื่นๆก่อน ก่อนที่จะลองไปหางานทำก็จะประมาณจะเรียกคล้ายๆ gap year ก็ได้แต่ gap year สำหรับคนอื่นผมว่าน่าจะเป็นท่องเที่ยวแต่ตัวผมเองคือมาลองทำสิ่งที่อยากทำจริงๆคือสำหรับผมมหาลัยอ่ะผมบอกตามตรงอ่ะนี่จะตัวผมเองนะผมไม่ค่อยอยากเรียนแต่เดี๋ยวเราจะเอาไปพูดถึงอาจจะมีคลิปเป็นพอดแคสต์นั่งคุยกับเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องมหาลัยเดี๋ยวค่อยว่ากันผมคิดว่าน่าจะทำอยู่อยากขอทางบ้านว่าเราอยากทำสิ่งที่เราอยากทำจริงๆเรื่องนี้ก็คือเนี่ยแหละทำ YouTube ทำโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับอยากทำให้มัน full time มากขึ้นเต็มที่เป็นเหมือนงานหลักงานประจำนะครับอยากลองทำเป็นเวลาหนึ่งปี ตัวงานของผมเนี่ยว่าจะไปหางานอีกทีก็หลังรับปริญญานั่นเองนะครับก็คือประมาณปีหน้าช่วงเมษามีนาปีหน้านะครับซึ่งทางบ้านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็บอกว่าเอองั้นก็เออทำไปนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับก็ต้องเตรียมใจว่าต้องหางานไว้ด้วยซึ่งผมก็นั่นแหละถ้าเจองานที่ชอบเจอบริษัทที่ใช่ก็อาจจะไปสมัครก่อนที่จะจบหนึ่งปีด้วยซ้ำแต่หลักก็นั่นแหละมันจะมาอัปเดตว่าตอนนี้คงเห็นแล้วว่าช่องนะครับกำลังปรับแปลงเพิ่มขึ้นนะครับปรับเปลี่ยนเพิ่มองค์ประกอบหลายอย่างอย่างแรกก็ปรับโลโก้ปรับแบนเนอร์นี่นั่นคืออันเนี้ยเป็นคอนเซ็ปต์ของผมอยู่แล้วว่าผมจะทำทุกปีหลักๆก็เนี่ยจะอัปเดตให้ฟังคือคลิปนะครับตอนนี้จะลง YouTube จะ on อยู่สามวันก็คือจันทร์พุธศุกร์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี stream ใน Twitch นะครับก็จะมีทั้งหมดสี่วันก็คือวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นั่นเอง นะครับผมรวมๆคือคุณจะเจอผมเจ็ดวันนะครับจะเจอพวกผมเจ็ดวันจะมีเพื่อนๆอะไรแวะเวียนกันมาก็นั่นแหละเจ็ดวันนั่นเองในคลิป YouTube เนี่ยนะครับจะไม่ได้ลงคลิปประมาณนี้อย่างเดียวในสามวันนะครับจันทร์พุธศุกร์เนี่ยก็จะมีคลิปหลากหลายนั่นเองในวันจันทร์จะเป็นพวกแนว replay กับพวก funny moment เวลา stream นั่นเองนะครับแบบว่าเป็นคลิปไฮไลท์มาถ้าในอนาคต คนดูอะไรมันโอเคในระดับนึงแล้วอาจจะเอาออกแล้วก็อาจจะอัพไปลงอื่นแทนนะครับพุธศุกร์เนี่ยนะครับวันพุธก่อนวันพุธจะเป็นคลิปประมาณนี้ก็คือคลิปของโคตรดีหรือพวกรีวิวหนังสือรีวิวเกมอะไรต่างๆก็จะลงวันพุธนะครับ ส่วนวันศุกร์ก็จะเป็น vlog นะครับเป็นแนว vlog หรือเป็นแนวคอนเทนต์ที่คิดทำกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับหลักๆคือผมอยากทำคลิปคอนเทนต์ประมาณนั้นอยู่แล้วจริงช่องเนี่ย main ของมันอะถ้าไม่ติดโควิดอะผมก็อยากทำเกี่ยวกับ การไปเดินเล่นเที่ยว vlog หรือทำคอนเทนต์กับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่านั่นแหละมันติดช่วงโควิดเลยแล้วผมก็เป็นพวกขี้เกียจจากบ้านนั่นเองนะครับอีกอย่างนึงก็คือ stream ใน Twitch นะครับสี่วันก็หลังๆมันก็จะ stream เกมอะไรก็จะ stream ไปมั่วซั่วแล้วได้เล่นนะเออแล้วแต่วันนั้นน่ะเพื่อนอยากเล่นอะไรหรือตัวผมแบบว่าจะเล่นอะไรประมาณนั้นที่จะมาบอกเล่าวันนี้เนี่ยเกริ่นอันนี้เนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไปว่าผมขอเวลาเขาทำหนึ่งปีเนาะไม่ไงมันก็ต้องหาเงินหาอะไรนะครับซึ่งถ้ามันหารายได้ไม่มากพอหรือนั่นแหละมันไม่สามารถเลี้ยงดูตัวผมได้ก็มันก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนซึ่งผมบอกก่อนว่าต่อให้ครบหนึ่งปีผมไปผมมีงานทำก็จริงผมก็ไม่เลิกทำ YouTube เนาะแต่อาจจะทำช้าลงนั่นแหละรายสัปดาห์ที่จะทำแบบเยอะขนาดเนี้ยก็อาจจะเหลือแค่เดือนละคลิปสองคลิปหรืออาจจะได้มากสุดก็สี่คลิปอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละเลยเป็นการขอความช่วยเหลือนะครับนิดๆหน่อยๆเราไม่ได้ขออะไรเยอะผมไม่ได้อยากได้ตังค์จากทุกท่านนะครับแค่อยากให้ช่วยเป็นกำลังใจเฉยทั้งการกด Subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ถ้ากดแชร์ได้ด้วยยิ่งดีมากๆนะครับแล้วเราอยากให้ช่วยแค่นั้นแหละไม่ได้อะไรไม่ได้อยากขอ donate หรืออะไรนะครับหลักๆก็คือผมอยากให้ช่องมันโตนะครับโตพออย่างน้อยก็ถ้ามันโตมากพอผมก็คิดว่าผมอาจจะได้ทำต่อนะครับรอบนี้ขอจริงจังแบบมากขึ้นเนาะอยากให้ทุกท่านเนี่ยใครที่ชอบอยู่แล้วก็อยากให้ช่วยนะครับเรื่องคอมเมนต์หลักๆอยากที่อยากได้จริงคือคอมเมนต์เพราะว่าผมอยากคุยนะครับถึงก่อนหน้านี้ผมจะไม่ตอบคอมเมนต์เลยขออภัยอย่างหนึ่งนะครับใครได้เคยคอมเมนต์ไว้ว่าแบบอยากคุยหรือแบบมีคำถามเลยถามขอช่วยพิมพ์ใหม่หน่อยได้ไหมคือผมไม่กล้าตอบผมกลัวว่าท่านแบบว่าไม่อยากรอคำตอบจากผมแล้วอะถ้าใครยังอยากถามอะไรนะครับเออที่เคยพิมพ์ไว้แล้วผมไม่ตอบอะเออพิมพ์พิมพ์ไว้ใหม่ในคลิปนี้ก็ได้หรือในช่องอะเวลามันเข้ามาในช่องมันมีตรงนึงที่มันเป็นคอมเมนต์อะในหน้าของช่องหรือตรงไหนไม่รู้ about ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรเงี้ยมันมีให้คอมเมนต์อยู่ไปคอมเมนต์ตรงนั้นก็ได้นะครับผมไม่ตอบเพราะผมว่ากลัวว่าเออทุกท่านแบบแม่งไม่อยากได้คำตอบจากไอ้อ้วนนี่แหละไอ้อ้วนนี่แบบแม่งไม่ตอบกูว่ะคือตอนนั้นแบบผมไม่มีใครใจตอบจริงเว้ยซึ่งตอนนี้ผมก็แบบไม่กล้าตอบซึ่งแต่ตอนเนี้ยหลังจากคลิปนี้ลงไปเนี่ยนะครับหรือคลิปก่อนหน้าลงไปเนี่ยในช่วงเนี้ยนะครับผมพยายามตอบไปได้ทั้งหมดนะครับจะใครคุยอะไรมาจะพยายามตอบไป interact ด้วยนะครับผมอืมโอเคนะครับพูดพร่ำทำเพลงยาวมากนะครับขออภัยที่ยาวนานแต่ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังในช่วงแรกนะครับถ้าทุกคนรับฟังขอบคุณครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องกับรายการของโคตรดีเลยดีกว่านะครับซึ่งในวันนี้ก็เป็นหนังสือเรื่องนึงที่ผมใช้เวลาอัดทั้งหมดสามรอบนะครับสามรอบทำไมอัดสามรอบอย่างแรกคืออัดรอบแรกอัดแค่เล่มหนึ่งนะครับแม่งเล่มสองออกมาแล้วผมตัดไม่เสร็จสักทีก็เอองั้นอัดเล่มสองให้เสร็จเรามาอัดใหม่ก็ได้อ่ะอัดเล่มสองเสร็จปุ๊บผมก็ไม่มีกระใจตัดอีกนะครับแม่งเล่มสามออกมาแล้วผมไปซื้อมาอ่านเรียบร้อยซื้อมาครบสามรอบนี้คือรอบสามนะครับผมก็มีทั้งหมดสามเล่มแต่ตอนนี้เล่มสี่ออกแล้วนะครับยังไม่ได้ซื้อดังนั้นเอาแค่เล่มสามก่อนแล้วก็จะลงด้วยไม่แคร์แล้วนะครับอ่านมาหลายรอบเกินแล้วเนี่ย ซึ่งนะครับในของโคตรดีวันนี้ครับเรื่องที่เราจะมารีวิวกันก็คือเรื่องนี้ครับผมก็คือเรื่อง Hell Mode นะครับอยากเล่นโหดขอโหมดนรกนั่นเองนะครับผม หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็นะครับผมเขียนโดยฮามุโอะนะครับผมแล้วก็ภาพโดยโมนะครับผมแล้วก็แปลโดยภูมิใจปิยทัศน์ศรีนะครับผมนี่ครับตัวเล่มนะครับตัวเล่มก็ นะครับมีความหนามากๆผมบอกเลยว่าก็เป็นหนังสือในเลเวลเรื่องนี้หนามากนะครับผมอันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์นะครับของค่ายฟีนิกซ์นั่นเองนะครับลิขสิทธิ์ในไทยเรานะครับเล่มอยู่ที่เล่มละสามร้อยห้าบาทนั่นเองนะครับผมใช่ไหมเอ่ยเอาเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ เล่มสองเล่มสามเนี่ยอยู่ที่เล่มละสามร้อยสี่สิบห้าบาทนั่นเอง แต่เล่มหนึ่งเนี่ยสามร้อยห้าบาทนั่นเองนะครับผมตัวหนังสือเนี่ยนะครับก็รูปร่างนะครับด้านปกนี่ก็ดูดีอยู่แต่ก็เป็นรอยง่ายนะครับเนี่ย มีขีดขีดขูดข่วนเป็นรอยหลังจากอ่านเอาไปวางที่ไม่ดีสำหรับตัวผมเองนะในตัวปกด้านในนะครับผมตัวปกเล่มหนังสือเนี่ยก็เป็นสีดำนะครับออกเป็นแนวเหมือนหนังสือเวทมนต์หรือถ้าแบบว่าเป็นในแบบการ์ตูนเขาจะอาจจะเรียกว่ากิมัวอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเหมือนกันนะครับเล่มสองก็เหมือนกันอืมไม่ต่างกันนะครับเหมือนกันอาจจะต่างแค่ตัวด้านข้างที่เขียนเป็นเล่มสองหรือเปล่าอ่าใช่ นะครับในด้านของสันปกเนี่ยนะครับจะมีเขียนเล่มหนึ่งเล่มสองไว้สำหรับตัวปกด้านในเนาะ โอเคแข็งใช้ได้แต่ยังก็สวยดีนะผมว่ามันก็สวยดีมันดูเหมือนหนังสือแบบ ถ้ามันได้หนากับความฟูปกติหนังสือพวกนี้ผมจะรู้สึกว่ามันต้องฟูกับแบบ เป็นปกอารมณ์หนังๆใช่ไหมมันถึงจะแบบว่าดูแบบดูเป็นหนังสือเวทมนต์อ่ะเออแต่อันนี้มันยังไม่ได้ feel ขนาดนั้นแต่เออผมชอบที่มันสวยดีโอเคต่อมาในด้านของกระดาษนะครับผมหน้ากระดาษด้านในก็แน่นอนว่าของสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์เนี่ยก็เป็นมาตรฐานนะครับที่ดีไม่ได้แย่นะครับใช้งานได้ดีลื่นมีความแตกต่างทำให้สัมผัสได้ง่ายความตึงมืออะไรเนี่ยดีนะครับ ความแข็งยืดหยุ่นเนี่ยก็อยู่ในระดับที่นั่นแหละมันคือ ผมรู้สึกมาตรฐานคือฟีนิกซ์เขาดีนะครับนั่นแหละเลยอย่างดีเอามาดูภาพสีกันนิดหน่อยนะครับนะครับนี่ตัวภาพสี สวยดีนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้เรามาพูดถึงในเรื่องย่อนะครับเรื่องย่อผมขอสรุปง่ายๆนะครับจากด้านหลังแล้วกันเนาะด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องราวของตัวยามาดะเคนอิจินะครับผมที่เขาเนี่ยเป็นเกมเมอร์เป็นแบบว่าสาย hardcore gamer ก็ว่าได้คือชอบเล่นเกมแนวสไตล์เก็บเวลเลี้ยงตัวละครอะไรอย่างนี้แต่แบบว่ามันเกมสมัยนี้มันเติมตังค์มันเก่งขึ้นได้ไวกว่าที่แบบว่าคนไม่เติมอะไรอย่างนี้ซึ่งเคนจิเขาเนี่ยชอบเกมสไตล์ที่แบบว่าจำเป็นต้องฟาร์มใช้ความอุตสาหะใช้ความพยายามเพื่อที่จะให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นซึ่งในวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ไปเจอกับตัวเกมออนไลน์เกมปริศนาเกมหนึ่งนะครับที่มีความยากมากมายมากซึ่งสิ่งที่เขาถูกใจก็คือความยาก Hell Mode ที่ทำให้การเติบโตของตัวละครเขาเนี่ยมันโตยากมากๆซึ่งเคนจิเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับสมัครเล่นด้วยความเร็วทันใดนะครับแล้วมาพร้อมกับการเลือกของโหมดยากไม่พอ ยังเลือกตัวละครที่เล่นยากด้วยนะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็จะตรงกับชื่อเลยคือ Hell Mode นะครับแล้วก็คงจะรู้ว่าเนื้อหาคงไม่ใช่เกมออนไลน์นั่นเองคือตัวเคนนิจิเนี่ยก็ถูกส่งนะครับไปเกิดใหม่อยู่ที่ต่างโลกนะครับผมโดยมีอาชีพก็คือเป็นนักอัญเชิญที่เขาได้เลือกไว้นั่นเองซึ่งอาชีพอัญเชิญเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ rare มากๆนะครับในเรื่องเหมือนมันเป็นเหมือนกับอาชีพใหม่ที่เพิ่งเข้าแพลตเกมออนไลน์อะไรอย่างนั้นนะครับผมคือเรื่องราวเนื้อหาก็จะเป็นประมาณนี้แต่คอนเซ็ปต์มันก็นั่นแหละนะครับชูโรงความเป็น Hell Mode Hell Mode เคนนิจิเนี่ยนอกจากจะยากในเรื่องของการ up level แล้วนะครับก็ยังยากในเรื่องของการที่เราใช้ชีวิตด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยนั้นเลือกอาชีพนักอัญเชิญคือเกมนี้เนี่ยเขาจะปรับ balance ของมันก็คือถ้าคุณเลือกอาชีพที่เก่งมากๆเนี่ยเวลาสถานะอ่าพวกเนี่ยชนชั้นเนี่ยคุณก็ต้องอยู่ในชนชั้นต่ำนั่นเองนะครับผมซึ่งอย่างเคนนิจินะครับที่มาเกิดใหม่เป็นอันเลนเนี่ยเขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่เป็นกับอ่าเป็นชาวนาหรือในเรื่องเนี่ยคือทาสติดที่ดินนั่นเองนะครับมันเป็นคอนเซปต์ของ พวกยุคกลางซึ่งผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เนาะซึ่งนั่นแหละมันจะเป็นทาสติดที่ดินนั่นเองนะครับซึ่งก็คือใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากนั่นเองซึ่งก็อย่างที่บอกไปเนาะตัวละครเคนจิเนี่ยไปเกิดใหม่ก็ชื่ออันเลนเนาะนะครับผม นั่นแหละครับหลักๆก็ประมาณนี้กับเรื่องย่อก็คือสรุปง่ายๆก็แค่คนติดเกมคนหนึ่งที่ได้โอกาสไปเกิดใหม่ใช้ชีวิต กับสิ่งที่เขาอยากเจอจริงคือความยากกับความตึงนะครับนั่นแหละก็จะได้เห็นการดำเนินเรื่องการใช้ชีวิตนะครับเป็นการพยายามออกจากการเป็นทาสติดที่ดินแล้วก็พยายามให้ตัวเองเก่งขึ้นในฐานะแบบเกมเมอร์แบบ hardcore มากๆนั่นเองนะครับผมแต่บอกตามตรงว่านิยายเรื่องนี้มันเพลินแล้วก็สนุกจริงๆนะครับคือผมชอบในรูปแบบหลายอย่างคือความประทับใจของผมเนี่ยอย่างแรกเลยคือการเล่าเรื่องราวที่มันอ่านแล้วมันติดคือเรื่องราวไม่ได้เร็วมากแต่มันกระชับครับคือในหนึ่งวันเขาทำอะไรฟาร์มมอนยังไงรายละเอียดชัดเจนมากๆแล้วก็ผมชอบที่ว่าภูมิหลังของเรื่องการไม่ให้เรื่องมี plot hole เนี่ยเขาพยายามอุดตรงเนี้ยเยอะมากๆนะครับแล้วอุดได้ดีด้วยผมรู้สึกว่ามันได้ดีมันมี plot hole ไหมมันก็น่าจะมีถ้าคุณคิดเยอะแต่ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรมากเขาพยายามอุดให้แล้วคือทำไมในนิยายทำไมในอันเลนในหัวอันเลนมันถึงคิดมากมันถึงแบบคิดอยู่ตลอดเวลาเขาก็บอกว่าอ๋อมันเป็นตัวละครมีค่าความรู้เยอะคือเกมนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของค่า อาร์ พี จี อันนี้ผมชอบอย่างนึงนะก็คือนี่ นะครับน่าจะเห็นด้วยนะครับเห็นไหมหน้าดำๆตรงนี้เนี่ย มันหน้ากรอบดำๆนี้คือมันคือหน้า status นั่นเองนะครับคือเกมเอ้ยคือนิยายเรื่องนี้เนี่ยก็จะเอาหน้า status ตรงนี้มาให้ดูแล้วก็จะเห็นการเติบโตของตัวละครแล้วก็คำอธิบาย skill อะไรพวกนี้มันเหมือนในเกมเลยเว้ยแบบว่าเหมือนแบบคุณเข้าแบบเอาเมาส์ลากไปตรง skill ใช่ป่ะมันก็จะแบบขึ้นแบบแถบดำอันใหญ่ๆให้คุณอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็เรื่องที่ประทับใจอย่างหนึ่งของเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องราวนั่นเองนะครับตอนแรกๆเนี่ยเนื้อหาเนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลยนะมันเป็นประเด็นของแบบว่าคือผมชอบตัวละครเคนจิอย่างหนึ่งคือมันมีเอกลักษณ์ของแบบว่าคนที่มาเกิดใหม่ที่ไม่แคร์โลกดีคือเคนจิในตอนที่เกิดใหม่แรกๆเนี่ยเขามีเป้าหมายเดียวคืออยากให้ตัวเองเก่งขึ้นนั่นเองคือเขาไม่ค่อยแคร์กับชีวิตครอบครัวเพราะว่าแบบมันเป็นความผมคิดว่ามันก็มีความเป็นจริงของคนบางคนอย่างผมอาจจะเป็นก็ได้ลองคิดดูว่าเราอายุยี่สิบกว่าเราไปเกิดใหม่เนี่ยเรามีความทรงจำแบบเรามีพ่อแม่ของเราที่เกิดในชาตินี้อ่ะชาตินู้นเราแบบก็เกิดมาแล้วแล้วแล้วไงต่อว่าเราอาจจะแบบไม่ได้เคารพครอบครัวเราอาจจะแบบไม่ได้แคร์คนในครอบครัวก็ได้ซึ่งนั่นแหละเคนจิตอนแรกก็จะมีเนื้อหาเล่า ภูมิประมาณนั้นแต่ต่อไปเขาจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปเขาเข้าใจแล้วว่าเออนี่ไม่ใช่โลกของเกมนี่เป็นโลกชีวิตจริงซึ่งเขาต้องอยู่กับมันอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นประเด็นชีวิตที่ผมว่าดีมากๆนะครับผมชอบ part ครอบครัวของเขานะครับมันสนุกดี part เก็บเลเวล ผมจะเอาจริงถ้าเป็นช่วงแรกผมจะบอกมันสนุกนะครับแต่การเก็บเลเวลในช่วงหลังผมว่าน่าเบื่อในเริ่มแตะความน่าเบื่อแล้วเพราะว่ามันเนื่องจากเป็นเด็กมันไม่สามารถที่จะแบบทำนู่นทำนี่ได้สี่ห้าขวบมันทำได้เข้าที่แบบอาชีพสุดโกงที่ทำได้มันก็ได้แค่นั้นแต่ก็มีเรื่องของครอบครัวที่มันแบบลิงก์กัน sync กันทำให้ความสนุกมันกำลังดีแต่พอเข้าเล่มสามเนื้อหาการฟาร์มมันหนักขึ้นอะไรขึ้นแล้วก็เรารู้สึกว่าเราแบบเออมันไม่รู้สึกเหมือนความตึงมืออันนี้อันนี้คือข้อเสียที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นใน light novel คือมันไม่ค่อยตึงมือแต่โดยส่วนตัวผมก็ยังคิดว่าเรื่องนี้ดีกว่าในหลายๆเรื่องที่เวลาฟาร์มเวลตีมอนเนี่ยมันออกแนวน่าเบื่อไปเลยแต่อย่างเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าเออดีนะครับเพลินๆอย่างแรกคือผมชอบรายละเอียดต้องชมก็คือเรื่องเดียวที่ผมชมได้จริงคือความละเอียดนี่แหละที่ชูโรงของเรื่องนี้เลยคือความละเอียดของ skill ใครที่เป็นสายช่างอ่านอ่านละเอียดเนี่ยผมว่าดีมากเพราะว่าพวก skill มันเนี่ยอ่านยิ่งละเอียดยิ่งสนุกนะครับแต่ผมอ่านไม่ไหวจริงอ่านผ่านๆเนาะตอนแรกเอาจริงเรื่องนี้จะไม่มีข้อเสียสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเป็นเรื่อง light novel ที่ดีมากอ่านเพลินอ่านสนุกนะครับอย่างแรกคือความติดพันสูงจริงแต่ข้อเสียที่เพิ่งพบเจอแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็มันก็ไม่ได้แย่แต่ผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบคือเรื่องของตัวภาพประกอบโอ้ภาพประกอบมันไม่ค่อยสวยอ่ะเอาอันนี้เล่มหนึ่งใช่ไหมโอเค เล่มหนึ่งผมว่าภาพประกอบอาจจะยังดูดีอยู่แหละอืมภาพประกอบเล่มหนึ่งยังดีเว้ยยังดีเว้ยครับเอาจริงนะเนี่ยเล่มหนึ่งเอาอันนี้น้องน้องเคน่านะครับเป็นจอมดาบเป็นเพื่อนของเอเรนในหมู่บ้านเนาะเนี่ยหลายๆประเด็นหลายๆภาพประกอบยังสวยเว้ยทำไมภาพมันขี้เกียจขึ้นนะผมพูดว่าขี้เกียจเลยนะผมแบบไม่อยากพูดคำนี้อ่ะดูอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ดู คือผมจะรู้สึกว่าภาพฟูมันผมจะเรียกว่าภาพฟูแล้วกันแบบเป็นภาพตัวละครแบบเต็มๆเนี่ยมันก็ดีที่มันเห็นอะแต่แบบมันจะทำให้คนว่าเขาลง texture รายละเอียดตัวละครไม่ค่อยได้เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะมันเกินไปจริงอะภาพอะไรภาพมันมันแทบภาพประกอบมันแทบไม่มีลงเงาผมหรืออะไรด้วยซ้ำอะอ่ะแล้วก็พอเห็นภาพก็คิดถึงข้อเสียได้อย่างหนึ่งคือเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครในบางตัวมันเร็วไปหน่อยความสัมพันธ์แบบเพื่อนกันเฮ้ย friend friend แบบเอาแบบมองหน้าแล้วเพื่อนเพื่อนเอออะไรอย่างเงี้ยมีหลายจุดที่เราเจออะไรอย่างนี้ซึ่งผมไม่ค่อยชอบผมชอบความสัมพันธ์ที่มันลงลึกรายละเอียดแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เห็นแนวความคิดของตัวละครอื่นคือเหมือนเขาเขียนตัวอาเลนเป็นหลักเกินจนแบบว่าตัวละครตัวอื่นในเรื่องอ่ะมันแทบไม่ได้เคยได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นแบบที่มาทำให้เราเห็นว่าเขามี attitude ต่างกันอ่ะคือตอนเนี้ยอาเลนพูดอะไรตัวละครตัวอื่นก็จะคล้อยตามซึ่งผมจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยยังเป็นข้อเสีย ที่ผมจะใครที่ชอบอ่านแนวสไตล์ความสัมพันธ์ผมว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ความสัมพันธ์ในเรื่องในครอบครัวอะไรเงี้ยผมชอบนะผมยังรู้สึกว่าเออมี attitude ที่ดีแต่พอเป็นตัวละครเกี่ยวกับเพื่อน ยังแปลกๆอยู่นั่นเองนั่นแหละหลักๆแต่เรื่องนี้ผมก็ชื่นชมนะครับใครที่ชอบอ่านแนวนั่นแหละแนว up level โตเรื่อยเปื่อยจะใช้คำว่าเรื่อยเปื่อยก็ไม่ได้มีเป้าหมายนะครับเขามีเป้าหมายที่น่าสนุกอันนี้ลองไปอ่านดูมันจะเป็นการ spoil ที่เยอะไปเอาจริงผมก็ spoil เยอะแล้วในคลิปเนี่ยซึ่งนั่นแหละแต่มีเรื่องราวที่สนุกนะครับอ่านได้เพลินใครที่เป็นสาย light novel อ่านแนว up level ความโตความสัมพันธ์ความคิดเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ดีเลยนะครับตัวละครโตผมว่าตัวละครโตกำลังดีด้วยนะครับสำหรับตัวเคนิจิที่ไปเกิดใหม่เป็นอันเลนเนี่ยเขาโตแล้วเขามีแนวคิดที่มันไม่เหมือนตัวละครแบบตัวอื่นที่แบบว่าบางทีก็น่ารำคาญแต่แบบตัวนี้แบบมีความคิดที่สุดโต่งดีชัดเจนดีผมชอบนั่นเองนะครับหลักๆก็ประมาณนี้กับ light novel เรื่องนี้เนาะพูดนานในช่วงแรกอยู่แล้วนะขออภัยถ้าจะนานคลิปนี้น่าจะนานหน่อยนะครับอาจจะนานมากด้วยแหละนั่นเองนะครับก็อยากเกริ่นเกี่ยวกับนั่นแหละช่อง YouTube ก่อนในคลิปนี้เนาะแล้วก็มารีวิวเรื่องนี้นะครับก่อนที่มันจะต้องผมต้องซื้อเล่มสี่มาแล้วก็ไม่ได้รีวิวก็เดี๋ยวเล่มสี่นะครับเดี๋ยวพอไปซื้อมาก็อาจจะรีวิวเป็น short ดูนะครับก็จะลองดูใน short เนี่ยก็จะพยายามรีวิวเป็นพวกเรื่องรวบรัดกับพวกคลิป พวกนิยายเดี่ยวอะไรพวกนี้ดูนะครับผมอืมประมาณนี้โอเคในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมอ่ายืดยาวกันมาเต็มที่อืมนั่นแหละครับก็ในคลิปนี้ก็อยากอ่าเหมือนเดิมนะครับก็ก่อนที่จะจากไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า อ่า channel นี้ก็จะอัพคลิปทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับก็อย่าลืมมารอดูกันแล้วก็ stream นะครับใน Twitch เดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้เนาะด้านล่างหรือตรงการ์ดเดี๋ยวอะไรก็แล้วแต่นั่นเองนะครับไปกดกดเอานะครับใครว่างดูก็ไปดูนะครับก็จะไลฟ์ทุก นั่นแหละอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะไลฟ์ประมาณ ตั้งแต่ช่วงเวลาสี่สี่ทุ่มขึ้นไปนั่นเองนะครับไปจบประมาณตีหนึ่งถึงตีสองประมาณนั้นแล้วแต่แล้วก็นะครับอย่าลืมติดตามเนาะเดี๋ยวคลิปเนี่ยช่วงวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวจะมีช่วงผมไปงานหนังสือนั่นเองนะครับก็จะไปถ่ายเก็บบรรยากาศบ้างแล้วก็เอามาพูดคุยบ้างแล้วก็เอาจริงก็ไม่ถึงขั้นงานหนังสืออย่างเดียวหรอกเพราะว่าเดี๋ยวก็มีไปท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยนั่นเองนะครับผมหลังๆก็ประมาณนี้ก็รอช่วยกันติดตามนะครับว่าในช่องจะมีอะไรมาเพิ่มเติมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะก็ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ